มาต่อกับเกม Last Day on Earth EP ที่ 9 แล้วครับ ก็เรากลับมาจากโมเตลแล้วเนาะ อันนี้เราก็เข้าบ้าน เอาของมาเก็บก่อน เดี๋ยวดูว่า EP นี้จะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ โหลดนานจุงเบย อ่ะ โอเค quest บอกว่าให้ตัดหิน 5 ก้อน นะ แต่เรายังไม่มีหิน <laughs> เราไม่ได้เก็บหินมาแล้วก็ อะไรหมอพลังจิตวะเดี๋ยวกันนะ คุยกับหมอพลังจิต อะไรคือหมอพลังจิตวิมีลูกหมา เก็บลูกหมาก่อนเลย เก็บไม่ได้อีกเต็ม <laughs> ลืมดูกระเป๋า เดี๋ยวเอาของออกก่อนครับ ตึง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  ไม้เอาไงดี เก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนาะ ไปเอาลูกหมาก่อน เดี๋ยวลูกหมาหาย เย้ ลูกหมาแพทเพิร์ด ผมออกเสียงถูกไหม เฮ้ยพวกนายเราเอาเพื่อนมาให้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อน้องว่า น้อง รวย นะ ตั้งชื่อน้องรวยนะครับ รอเรือนะ <laughs> ชื่อต้องเป็นมงคลหน่อยนะ เราจะรวย โอเค และเราก็จะ อะไรดี เก็บไม้ก่อน อิฐแหหินนี่แหละ เราต้องตัดหินอันนี้แหละให้ได้5ก้อนนะ ตาม quest เดี๋ยวเอาไม้ไป ทำเป็นแผ่นก่อน แล้วมีอะไรอีก มีหินไหม ไม่มี มีแต่หินแท่ง ต้องใช้อะไรมั่งอะ อันนี้อยากได้มากเลยที่ฟอกหนังเนี่ย เอาเหล็กมาก่อน ได้ไหม ทำที่ฟอกหนังได้ไหม ไม่ได้ ขาดเศษเหล็กมั้ง ใช่ไหม ขาดเศษเหล็ก โอ้ย ก็ต้องไปหาเศษเหล็กอีกสินะ เดี๋ยวก่อนนะ มันลูกศรอะไรเนี่ย อาหารก็ไม่มี น้องหมาอดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปหาอาหารมาให้ มีอะไร มีลูกศรอะไรวะ เดี๋ยวเราเคลียร์ซอมบี้ตรงนี้แป๊บนึงเนาะ มีอีกไหม เดี๋ยวจะเหมือน EP ที่2มั้ง กลับมาบ้านปุ๊บ อ้าว มีซอมบี้โผล่มา2ตัว เดี๋ยวทุบหินเอาไปใส่ตรงนั้นก่อน อ๋อลืมไปว่าเขาบอกให้ตัดหินก็คือเอาหินนะ ไปใส่ใน เครื่องนั้นให้มันทุบ หินเป็นก้อนให้มันตัดหินเป็นก้อนโอเค ไปเอาหินปูนไปใส่ก่อน ไม่แน่ใจว่าใส่แล้วได้ quest เสร็จเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องรอให้มันตัดเป็นหินแท่งก่อน ตึ้ง6ก้อนไม่ใช่ <laughs> นั่นก็แปลว่าต้องรอให้มันตัดหินเสร็จก่อนถึงจะได้นะครับ อ่ะหมอพลังจิตสวัสดีจ้า อะไรอะให้เลือกอะไรอะ ต้องการช่วยเหลือไหมจะมีบางอย่าง เมล็ดพันธุ์บำรุงสมองเพิ่มอะไรอะเถาวัลย์เสริมกล้ามเนื้อ แล้วก็สมุนไพร รวนนะ เฮ้ยเราต้องเลือกเม็ดอยู่แล้ว ปึ้ง เมื่อเราเลือกเมล็ดนะครับเราจะได้ ค่า EXP เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเลย เพราะฉะนั้นเราต้องไปฟาร์มข้างนอกครับ แล้วก็ไปหาของมาทำที่ฟอกหนังด้วย พูดง่ายๆคือเราต้องเก็บเศษเหล็กให้ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่สันเขาหินปูนกัน อะไร ไปแบบเสียค่าพลังงานด้วย ไปอย่างไวนะครับจะได้ไม่ต้องรอ7นาทีเนาะเสียเวลา โหลดช้าจุงอ่ะมาแล้วผลปุ๊บมาปั๊บเลย เห็นไหม EXP ของเราขึ้นเป็น21 XP เนี่ยจากปกติขึ้นแค่10เนาะเก็บของ zombie เงียบๆไปนะครับ อีกตัวนึงอย่าส่งเสียงดังนะ ปั๊บเอ้า <laughs> อาวุธพัง เดี๋ยวโอ้โหเราไม่ได้เอาอะไรมาเลย เดี๋ยวนะ ต้องคราฟไม้เอาไม้มาทำเป็นอาวุธแต่ว่าถ้าเราเอาไม้มาทำเป็นอาวุธเนี่ยพลังโจมตีมันต่ำมาก อันเนี้ย หอก เขาเรียกว่าหอกนะ อันนี้คือเรามาเน้นเก็บเลเวลนะครับก็ เก็บเลเวลแหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอคนรอดชีวิตอีกไหม ซึ่งคนรอดชีวิตก็ ใช่ว่าจะมาช่วยเหลือเรานะ คือมันมาเล่นเราแทนนะ แต่ว่าเวลาเราชนะเขาเนี่ย เราก็จะได้ของจากเขาด้วย อย่างครั้งที่แล้วเราได้เตาหลอมมา ซึ่งเราก็ไม่ต้องคราฟเอง ก็คือประหยัดไป นี่หมา ทำไมหมาป่ามันวิ่งมากัดเลยอะ มีใครวิ่งผ่านมันหรือเปล่าเนี่ย แล้วหมาที่เราเลี้ยงที่บ้านเนี่ยมันจะโตเป็นหมาป่าแบบนี้ไหม ดุแบบนี้ไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้กัน ตอนที่มันโตเนาะ ซอมบี้เล่ร่อน ปึ้ง เนี่ยถ้าเป็นไม้ถ้าเป็นหอกอะเราเอาหอกมาตีอะมันไม่ตายเลยเว้ยมันจะเหลืออีก10พลังชีวิตจะเหลืออีก10เราต้องฟาดอีกครั้งนึงเท่ากับว่าเราต้องฟาด2ครั้ง เฮ้ยเหล็ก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 เนี่ยเอา เหล็ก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  เอาเหล็กไปทำที่ฟอกหนัง ทีนี้หนังสัตว์เราก็จะมีประโยชน์แล้ว นี่หนังสัตว์เอามากินได้ไหม <laughs> เหมือนหนังควายอะไรเงี้ย ตากแห้งกิน เอ้า ขวานชำรุดอีก คาบไปเลย คาบสิรออะไรอะ กวางกวางค่อยๆย่องอย่าออกเสียงนะครับทุกคนเงียบๆไว้ เดี๋ยวกวางตื่นนะเรียบร้อย <laughs> กล่องแบบนี้อีกแล้วอ่ะกล่องแบบนี้มันต้องมีทักษะย่องเบาอ่ะ ซึ่งทักษะย่องเบาก็คือมาจากการที่เรา level up แล้วมันจะสุ่มมาให้เหมือนครั้งที่ เหมือนตอนที่ผมอัพพวก หิวช้าลง กระหายน้ำช้าลงอะไรพวกนี้ครับ โอ้ยข้างบนก็ซอมบี้ข้างล่างก็ซอมบี้ นี่โดนหอกเลยเห็นไหมมันต้องฟาด2ทีอ่ะมันไม่แรงเท่าไม้เบสบอล นี่เพิ่มเลเวลเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยอัพ เดี๋ยวผมไปอัพที่หลังนะ มีกล่องวิเศษด้วยเดี๋ยวเราจะแกะกล่องดูว่าได้อะไรแต่ แกะเลยหรือว่าตีก่อนดีวะตีก่อนดีกว่า วิมีศพทหารนอนตาย โหตัวกัดเร็ว ฟาด 5-6 ทีอ่ะ มีปืนให้เราหน่อยได้ไหม AI เราขอปืนหน่อย วิไม่พาย ใครมาพายเรือทิ้งแถวนี้วะ <laughs> เดี๋ยวกล่องแค่นี้มึงใส่ไม้พายได้ด้วยเนาะมหัศจรรย์ เก็บแร่ก่อน เอาไปทำแท่งเหล็กเนาะ ผมไปดูอันเก่าที่เคยเล่นสมัยนู้นเลยอะ มันเอาไปคราฟ ทำเป็นกำแพงบ้านได้ แล้วก็ทำอีกหลายอย่างเลยเพราะฉะนั้นแร่พวกนี้สำคัญมาก และตอนนี้ก็ต้องทำเวลาด้วยเพราะว่า buff ของเราเนี่ย buff XP ของเราเนี่ย มันมีแค่ชั่วโมงเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ซอมบี้เร่ร่อน ตอนนี้เราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ซอมบี้ เจอกล่องอีกแล้ว แต่เป็นกล่องไม้ธรรมดา คือตอนนี้เรา เจอซอมบี้ธรรมดา ซอมบี้กัดเร็ว แล้วก็มีเจ้าอ้วนโฉกับนางร้องไห้นะที่เราเจอ ซึ่งจากในหน้าปกเกมอะมันมีอะไรอะฉันได้กินผู้รอดชีวิตเหรอ ทำไมถึงได้กินผู้รอดชีวิตคืออะไร มีทักษะการดมกลิ่นด้วยเหรอ ไปฝึกเคนายมาเลยไง <laughs> เขาคงเป็นสัญญาณเตือนว่าตอนนี้มีผู้รอดชีวิตนะ รอบๆข้างเราเนี่ยต้องระวังตัวไว้เดี๋ยวเผื่ออยู่ๆมันมาตีเราอะไรเงี้ย เอ้า อีเต๋อชำรุดอีกแล้ว ครับสิรออะไร เนี่ยดังนั้นเราควรจะพกไม้กับหินไปด้วยนะ เพราะว่าอุปกรณ์เราสามารถชำรุดได้ เวลามันชำรุดเราก็ คราฟใหม่เลย พื้นที่ไม่พอสำหรับเก็บของเต็มแล้วหรอ อะไรอ่ะ เราก็เก็บเฉพาะอันที่ยังไม่เต็มเนาะ ให้การมา สันเขาหินปูนในครั้งนี้คุ้มค่ามากที่สุด ชื่อ มีไหม มีใครอยู่ไหม ข้างล่างมี2ตัวครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นซอมบี้หรือฝูงหมาป่าเนาะ หมาป่าจ้า มันกัดเราเข้าทีละ2เฮ้ย เดี๋ยว ซอมบี้2ตัวมาจากไหนเนี่ย เพิ่มเลเวลอีกแล้ว นี่แต่ว่าครั้งนี้เรายังไม่เจอคนเนาะ แต่ถ้าเจอคนในสภาพนี้เราก็ <laughs> ไม่น่าจะตีเข้าอ่ะ เบอร์รี่เราเก็บได้ เดี๋ยวเราเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เอาช่องว่างไปเก็บอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์มากกว่าเบอร์รี่แล้วกัน ของเต็มแล้วเฮ้ยกวาง กวางตัวนี้จะรอดได้ไง เพื่อนไปสวรรค์หมดแล้ว เราต้องส่งกวางขึ้นไปสวรรค์กับเพื่อนด้วยเนาะ เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง ค่อยๆค่อยๆย่อง ป้าโห ทำไมมันกิ้งขนาดนั้นเลยวะ เมล็ดพืช ตอนนี้เหลือเมล็ดพืชที่เราสามารถเก็บได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะตามเก็บตามหญ้าเนาะ เมล็ดพืช 7 อันก็สามารถเก็บเมล็ดพืชได้อีก 13 อัน ซึ่งมันก็จะสุ่มได้จากการที่เราเก็บหญ้านี่แหละ ตรงไหนบ้างเนี่ย คือก้มเก็บของทีนึงก็ได้ 21 XP นะ มาเราจะทุบจนกว่ามันจะบอกว่าเต็ม เครื่องมือชำรุดอีกแล้ว ครับจ้ะ รออะไร ช่องเก็บเต็มแล้ว อ้าว หินเต็มแล้วเหรอ เฮ้ย มาครั้งนี้เราไม่เจอ ผู้รอดชีวิตเลยนะ แต่เมื่อกี้เราได้กลิ่นผู้รอดชีวิตนะ แปลกๆ แล้วเหลืออะไรอีกมั่ง ต้นไม้ตรงนี้ 2 ต้น เรียบร้อย กลับบ้าน <laughs> ของเต็มนะ เอ้า มีอีเวนต์เกิดครับ คุณสามารถได้ยินเสียงปืนจากที่ไกล อ๋อ มีอีเวนต์รถบรรทุกคว่ำนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปบุกที่เขตรถบรรทุกคว่ำกัน สำหรับ EP นี้ สวัสดีจ้า